พี่น้องครับเกิดอีหยังขึ้น ไผเป็นหยังอ่ะ ไผเป็นหยัง ไผเป็นหยัง ใจเย็นใจเย็น บ่ได้เป็นหยังอ่ะ โอ้หาแดกดัก ไผเป็นหยังอ่ะ โอ้ ปาด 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 โอ้อย่าดันเด้ออย่าดันเด้อ คอยทายคอยทาย โอ้ บ่ได้ดันบ่ถือเลขได้ หาฟังมาแรงคุณ
เอ ออุ๋งอิ๋ง
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอลำบ่ได้อาบน้ำเด้อน้ำบ่ไหล
คือเข้าข้างหน้าผมฝั่งนี้นะครับ
เข้าฝั่งนี้นะคะ
เข้าฝั่งนี้นะครับ
ครับ
ลูกออกแล้ววันออกแล้วอยู่ด้านไหนนะครับ น้องเจ้าหัวนี่เองนะครับน้องเจ้าหัวนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกคน
ป้าเจ้าก็ยางมาเร็วเถอะพ่อ
เอา
เจ้าแลนติ
ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ
มองผมเป็นเกณฑ์นะครับเข้าฝั่งนี้ครับ
แปลกเนาะมาดาเนาะ
เอาเป็นคนมีมารยาทตัวบี นี่พูดแถวพูดถ้าพูด
เดี๋ยวจะได้ถ่ายไม่ครบทุกคนนะคะเพราะว่าน้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายด้วยกันหน้าเวทีนะคะแม่ ถ่ายหน้าเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายด้วยกันหน้าเวทีนะคะอาจจะถ่ายไม่ครบทุกคนนะคะ น้องต้องไปประชุมจ้า
ประชุมครับแม่วันนี้มีประชุมจ้า ไหว้พระ
เดี๋ยวพอน้อง
เราไปเส้นหนาเวที น้ำเส้นเขาเส้นหนาเวที
ไม่งั้นกัน
เดี๋ยวขอไป
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ไปฝั่งนู้นมาฝั่งนู้น ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะแม่
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ เจอกันหน้าเวทีนะคะแม่ เดี๋ยวน้อง
ยังเร็วๆแน่ยังเร็วๆแน่
ขอยังสีข้างนี้เลย
ปิดหลังอยู่นะ
สิตะโปงไหม สิตะโปงไหม สิตะโปงงามงามเนาะ
บนเวทีด้วยนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีบูธกิจกรรมของเครื่องดื่มเสริมโอทีค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะสวัสดีค่ะลูกสาวลูกสาวมาแล้วจ้า อีหลาก็ขายสบู่เลยนะ
โอ้ย ฮอน เจ้าภาพ เจ้าภาพไล่ไปอาบน้ำสาหาแดกดัก เออ ไปอาบน้ำสาเลยนะครับก็มา จ้าจ้า
ขอโทษนะคะ เจอกันหน้าเวทีนะคะ
สวยมากเลยแต่งโปรงสวยมากเลย
คือคู่นี่ล่ะ
เป็นผู้ใหญ่ไง
แน่แบบเนี้ย
โอ้ย
น่ารัก
เจบี เจบีจะยับหาใส่ สวัสดีป้าสวัสดีครับ ธนดลไล่สดมาน่ะ หัวเอ้ย
มันเป็นงวดถูกป่ะ
นาว
ธนดล ธนดล
ครับ
เอ้ย พยาการเอินหาเจ้า
ไป
เจบี
ครับ
บีตัว
ตัว โอ้ตัวเป็นเนาะ เดี๋ยวมือนานเดี๋ยวเพราะว่า นั่นเลย
เหมือนนี่น้องคือเป็นคนน่ารักแท้
สวย
ใครกูมึงอยู่ดอก
คุณครูคุณครู
เขาไปใช้เมื่อไหร่ ท่านนางหันบ่
ขอบ่ขอใจหลักแต่งโต๊ะคุมตีมคือคนเก็บขยะหลัง
ตีมตีมโมเมนตีม
เจบี้เจบี้
โอ้
เพราะการเรียก
เรียกมาตบสักบาท กินข้าวยัง
เอาไป
กินแล้ว
อยากไก่แล้วพอบ่ได้อาบน้ำ
ว้าย
น้ำบ่ไหล
น้ำมาอาย
เราเป็นหมอลำบรรทุท้าย
ไม่เอาแล้ว
เธออย่าเข้าห้องน้ำนะ เปิดมาวู้ทอแขนนี่ งูเหลือมผุว่าสัน
งูเหลือมลูก
เฮ้ย
ทางปลากับอะไรลูก ปลาก็ไม่ได้นะ
โอ้ยบ่จ่ายเงินเขา
อย่าไปคู ลาหลายว่าเจองูเหลือมนั่น
เป็นไง
ลาจิตกใจ
มันห่อนแท้โทรศัพท์
เรา
ธนาโดนอู2,000
คนคือบ่คอมเมนต์
อันนี้2,600เท่าไหร่เจอพี่
พี่
เท่าไหร่นั่น
ของพ่อเขาเลย
9,000โอ้5,000สุดยอด
อ้าว
ไป หากินพอกันเยี่ยม
ใจเนี่ยไม่
ลูกพุ่งลูกพุ่งลูกพุ่ง กีฬาพุ่งมาอาบน้ำไหมเนี่ย
โอ้ยขออาบก่อนเจ้าอีก
เอ้ย
อย่า
อีกรอบนี่
เว้นเพราะการนี้
จะไปอาบอยู่ไส
รอบด้วย
ดมมึงนี่
จะโอ้ยบ่ดมจะไปอาบอยู่ไสเขาไปจ่ายอยู่วัด
บ่มี
บ่มีเออเออ เออไปอาบอยู่ไส
ก็บ่ไหล
อาบมองมันมีน้ำมันละ อาบอยู่ในใจนี่ละแมน เขาหูว่าน้ำมันไหลเขาก็ต้องไปหาอาบ
รีสอร์ทโหอยู่ดอกว่าไปรีสอร์ทนั่น
ไปแล้วจำจบแล้ว
คลิปบ่ไทยไปแต่นอนรีสอร์ท บ้านไหนว่าสิมาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อาบกับไทยอยู่นี่
เดี๋ยวจะคลิปบ่แล้ว
ไม่มีคนอาบน้ำ
อาบแล้วจ้าอาบสบายซี
เจ็ดคลิปนี่
ตอนนั้นน้ำมันไหล
ท่านนั่นโดนดีแล้วว่าท่านได้อาบ
อาบแล้วแม่
ไม่น่ามา
เล่นเลยท่านน่ะโดนแล้วว่าท่านอาบเล่นเลย
แล้วมื้อนี้ก็จะอาบอีกเอาไว้ก่อน
ใช่ป่ะพอคันใช่ป่ะอาบน้
โอ้ยอาบแล้ว
อีก
ำ
5,000
ทำอะไรมา
อุ้งอิงถ้าโอ้ยไฟดับ
ผู้ใดดำมาหน้าคน
พี่น้องไฟดับ
เปล่าที่จ่ายค่าไฟ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ